กระเทียมจ้ะ ใส่ลงไป โอ้ ฟ้าก็ฮ้อง ฝนสิตกพี่น้องเอ้ย ขอยืมสถานที่แหน่เด้อ ครกหากิน ลืมเอาไมค์มาพี่น้อง ฟ้าวหลาย ตำหอยแครง ทุ่งนาเกาหลี <laughs> บรรยากาศดีครับพี่น้อง โอ้ย มีดก็บ่ได้เอามา เฮ็ดจั่งใดบัดนี้ ก็เขี่ยเขี่ยจั่งสิปาดได้ เอาซ้อนบ่ปาด ลืมฮอดมีด นี่ล่ะ มาข้างนอก เอา ทำง่ายๆก็แล้วกัน กะปิ ใส่กะปินำจักหน่อย พี่น้อง เสียงฟ้าฮ้อง มะเขือเทศแหม บีเอาโลดเนาะ ลืมมีด เป็นไปได้ไงเนี่ย <laughs> ลืมมีดมาพี่น้องเอ้ย แข็งดอกกระเทียม แช่ตู้เย็นไว้ เอา เฮ็ดกินเจ้าของเนาะพี่น้อง ขอโทษขออภัยหลายๆค่ะ ตุ้งผักก้อยสาย น้ำบักนาว น้ำปลาร้า ข้อยมักกินยี่ห้อนี้พี่น้อง แซ่บดี น้ำเปล่านำค่ะ แซ่บ หอยแครง ที่เด็ด นี่ ตัวใหญ่ๆ โอ้ย ลืมไม้มาพี่น้องเอ้ย ลืมฮอดมีด ตอนแรกลืมจาน <laughs> ตอนแรกลืมจานเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวบ่าวดินเพิ่นบ่ได้มานะ อื้อหือ หันทางไหนพี่น้อง ทางพุ่นสิมืดบ่ อันลืมฮอดไม้แล้วก็ลืมฮอดมีดมาปาดบักเขือเคี่ย เอ้า มาขวดอยู่ศาลาเกาหลี หอยแครงโตโตๆ เบิ่งเบิ่ง ยามปลายยามบ่าย พู้นล่ะ หอยแครงอะ ตัวบักใหญ่เลยพี่น้อง กับผักลวก แซ่บนำกัน เด้อ แก้เผ็ด สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนค่ะ พบพ้อกับก้อยซ่ากินแซ่บคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้พบพ้อกันอยู่ท่ามกลางบรรยากาศทุ่งนาของเกาหลีใต้ค่ะพี่น้อง อยู่ศาลานะคะ มื้อนี้พาพี่น้องมาตำหอยแครงกินอยู่กลางทุ่งค่ะ มาค่ะพี่น้อง แซ่บๆ นำกัน ว่ามันกดแล้ว มันบ่ทันได้กดบ่กล้องน้องหันก็ได้ เตะหัวเถอะบัดนี้ เขาก็ติดมือ ครึ้มค่ะ ฝนสิตก ได้ยอดบักอื้อลวก ดอกอื้อลวก กับองุ่น แก้เผ็ดค่ะ เบิ่งหอย หอยแครงตัวใหญ่ ตัวนี้พี่น้อง ตัวอ้วนครับ พูดล่ะ ตัวอ้วนๆเลย หอยแครง หอยแครงยักษ์ ไม้ก็ลืมเอามา มีดก็ลืมเอามา มาถ่ายอยู่ข้างนอกพี่น้อง ลมบ่มีเลย สีครึ้มๆ ฝนจะตก เอาเขียหน่อยตบ ข้าวเหนียวนึ่งฮ้อนๆ สงสัยควันเพิ่นบ่ออก ไปเอาใส่ถุงเลยค่ะ มันได้ติดมือ เสียงกระเจียวเขา แซ่บพี่น้องจ๊ะ เหมือนบรรยากาศอยู่ทุ่งนาบ้านเฮาไหมคะพี่น้อง นั่งกินตำบักหุ่งอยู่ทุ่งอยู่นาจั่งซี้ไหมคะ รถเกี่ยวข้าว บางงานเพิ่นก็ได้เกี่ยวแล้วจ้ะ แดด แดดมาแล้วค่ะ จักแดดจักครึ้ม จักสิตกก็บ่ตกฝนก็ได้ อุ้ย กินบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้ะพี่น้องจ้า เสียงรถเกี่ยวข้าว รถกี่กายแล้วพี่น้อง มีตัวใหญ่ๆหอย เขาติดมือโอ้ยเนาะ ก้อยกินเผ็ดๆก้อยก็สิไปกินนมจืดเด้อค่ะพี่น้อง กินนมจืดตาม แต่ว่าเผ็ดก็บ่แซ่บเนาะค่ะ น้ำมันเหลืออยู่เดี๋ยวเอาไปส่งใส่ข้าวปุ้นก็ได้ค่ะพี่น้อง ข้าวเหนียวบ่เหนียว แต่ว่าเหนียวติดมือ ติดมือกันคักโพด บรรยากาศดีอีหลี เลี้ยวไปเห็นภูเขา แก้เผ็ดค่ะพี่น้อง 9,000 วอน เงินไทยก็ประมาณ 250 บาท ตอนนี้นะคะพี่น้อง 250 60 พวงหนึ่ง ข้าวเหนียว หวานดีค่ะ แก้เผ็ดนะพี่น้อง ก็จะเมือไปกินห้องคือเก่าล่ะค่ะ วนปั่นจักรยานมาเอาบรรยากาศข้างนอก ข้าวเหนียวก็ติดมือก้อย สำหรับคลิปนี้นะคะ ก้อยก็สิฝากพี่น้องไว้เพียงเท่านี้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณพี่น้องสู่ผู้ทุกคนนะคะ ที่ให้การติดตามรับชมนะคะ พี่น้อง ไม่ว่าจะเป็นเพจก้อยซ่ากินแซ่บนะคะ ช่อง YouTube นะคะ พี่น้อง TikTok นะคะ ขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนหลายๆ เด้อค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ